ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรับนักท่องเที่ยวคึกคัก เตรียมพร้อมรับทัวร์จีนมั่นใจไม่มีปัญหา บรรยากาศการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันนี้ยังคงคึกคัก มีผู้โดยสารเดินทางเข้าประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าหน้าที่ทางในส่วนของสายการบินและท่าอากาศยานอำนวยความสะดวกในการเดินทางของนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ โดยมีรายงานว่าจำนวนตัวเลขผู้เดินทางเข้าประเทศในช่วงเดือนมกราคมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่จุดหก ล้านคนค่ะ โดยส่วนใหญ่กว่าร้อยละเก้าสิบเดินทางผ่านสนามบิน อย่างไรก็ตามเวลานี้ผู้โดยสารที่เดินทางส่วนใหญ่ยังอยู่ในโซนยุโรปเนื่องจากอยู่ในช่วงฤดูหนาวทำให้เดินทางออกนอกประเทศเพิ่มมากขึ้น และหนึ่งจุดหมายปลายทางที่นิยมของนักท่องเที่ยวคือประเทศไทยทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือนักท่องเที่ยวจากยุโรปเพิ่มขึ้น และสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นประเมินว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากรัฐบาลจีนได้อนุญาตให้บริษัททัวร์และบริษัทท่องเที่ยวในระบบออนไลน์สามารถจัดส่งนักท่องเที่ยวจีนเดินทางออกนอกประเทศได้ตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ โดยหลายฝ่ายประเมินว่าจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนในปีนี้จะเดินทางเข้าประเทศไทยอาจมากถึง สิบ ล้านคน ส่งผลทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวในภาพรวมอาจสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านคน ส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวและภาคบริการของไทยให้สามารถกลับมาฟื้นตัวได้ค่ะ วิษณุเชื่อซักฟอกมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สภาไม่ล่มมั่นใจฝ่ายรัฐบาลไม่เล่นเกม ขณะเชื่อแบ่งเขตเสร็จก่อนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรออกมาตั้งข้อสังเกตว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแนะนำผู้สมัครสสระหว่างลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดราชบุรีเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ว่าไม่ได้ดูไม่รู้ว่าพลเอกประวิตรไปไหนไปทำอะไรแม้แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตนก็ไม่รับรู้ส่วนเหตุการณ์สภาล่มบ่อยนายวิษณุกล่าวว่ารัฐบาลไม่ได้ทำใจในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้จะเสนอพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมสภาวันที่ หนึ่ง มีนาคมแปลว่าอยู่ไปตามนั้นหากล่มก็ไม่ต้องประชุมแต่ไม่เป็นเหตุให้ยุบสภาเพราะหากยุบสภาก็ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้และจะนับหนึ่งเร็วเกินไปจนยุ่งกันทุกพรรคอย่างไรก็ตามไม่มีกฎหมายของรัฐบาลที่จะเสนอต่อสภาแล้วเพราะได้หารือกับนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าต่อไปนี้รัฐบาลจะไม่ส่งกฎหมายฉบับใหม่แล้วเพราะวันประชุมจะเหลือสี่ครั้งเพราะหากอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก็จะเหลือสามครั้งส่วนคิดการอภิปรายสภาจะล่มหรือไม่นายวิษณุระบุประชุมได้ถึงเที่ยงคืนฝ่ายรัฐบาลสามารถเล่นเกมกลับเพื่อให้สภาล่มจนฝ่ายค้านไม่สามารถอภิปรายได้หรือไม่ตนไม่ทราบแต่รัฐบาลไม่เล่นเกมอยู่แล้วแต่สมาชิกเล่นของเขากันเองหรือไม่ตนไม่ทราบค่ะโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้อ่านจดหมายของนายชวนว่าขอความร่วมมือซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กำชับอีกครั้งหนึ่งว่าการประชุมสภาเหลืออีกไม่กี่ครั้งขอให้ช่วยรักษาเกียรติประวัตินี้เอาไว้ ให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นผลงานของสภาที่จะบันทึกไว้ยืนยันว่าการอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองไม่มีปัญหาเพราะรัฐบาลพร้อมที่จะตอบแต่หากองค์ประชุมไม่ครบด้วยเหตุใดตนก็ไม่ทราบแต่ถึงอย่างไรถ้าไม่มีใครขอให้นับองค์ประชุมก็ไม่เป็นไรพร้อมกันนี้นายวิษณุได้กล่าวถึงความคืบหน้าการเลือกตั้งในส่วนของกกต.ว่าขณะนี้กกต.ได้ประกาศหลักเกณฑ์การแบ่งเขตเลือกตั้งลงราชกิจจานุเบกษาแล้วซึ่งขณะนี้กำลังทยอยส่งในรูปแบบเขตเลือกตั้งที่แบ่งใหม่ตามกฎหมายลูกให้กกต.จังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัดนำไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่จากนั้นเมื่อรับฟังเสร็จแล้วจะส่งกลับมายังกกต.เพื่อสรุปและเตรียมประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งกกต.ได้แจ้งมาว่าจะประกาศเขตเลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาได้ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หรือเร็วกว่านั้นค่ะพันวราวุธพร้อมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ต้องรอมติกรรมการบริหารพรรคย้ำชาติไทยพัฒนาส่งไม่ครบ สี่ร้อย เขตเชื่อมั่นได้เกิน ยี่สิบห้า ที่นั่ง นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากล่าวถึงกระแสสนับสนุนเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลังพรรคชาติไทยพัฒนาได้เชิญชวนสมาชิกพรรคเสนอชื่อบุคคลเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคว่าหากได้รับการนำเสนอชื่อก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เพราะช่วงกว่า สาม ปีที่ผ่านมาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพรรคชาติไทยพัฒนามีความพร้อมไม่ต่างจากพรรคอื่นและหัวหน้าพรรคในขณะนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ดังนั้นหากได้รับเกียรติก็ยินดีและต้องขอบคุณแต่ขอให้รอผลการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ก่อน นายวราวุธยังย้ำนะคะว่าพรรคไม่ได้ส่งผู้สมัครลงครบทั้ง สี่ร้อย เขตแต่เขตที่ส่งจะต้องเป็นเขตที่พรรคมีความมั่นใจเช่นกรุงเทพมหานครที่ตอนนี้ได้รับความสนใจจากผู้สมัครหลายคนและยังมีการพูดคุยกันอยู่เชื่อว่าพื้นที่ภาคกลางและพื้นที่เขตกรุงเทพจะได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนเช่นเดียวกับภาคเหนือและภาคอีสานพร้อมย้ำว่าพรรคชาติไทยพัฒนามีเป้าหมายที่จะได้ที่นั่งในสภาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ที่นั่งค่ะ ส่วนการปราศัยเวทีแรกของพรรคชาติไทยพัฒนาในวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวราวุธเปิดเผยว่าได้เลือกสถานที่ที่เป็นหัวใจของคนสุพรรณบุรีและหัวใจของพรรคคือบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองใกล้กับอนุสาวรีย์นายบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งขณะนี้นะคะทราบว่าจะมีประชาชนมาร่วมรับฟังเป็นหลักหมื่นคนซึ่งเนื้อหาการปราศัยจะแสดงให้เห็นให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยโดยเฉพาะชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะได้เห็นถึงความตั้งใจจริงของพวกเราว่าทุกคนสามารถทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นายวราวุธกล่าว รัฐบาลย้ำเตือนแรงงานไทยผิดกฎหมายในเกาหลีใต้รีบรายงานตัวกลับไทยถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้บอกหากไม่ไปรายงานตัวเจอค่าปรับ สามสิบ ล้านวอน นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากข้อมูลสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเกาหลีใต้พบว่าปัจจุบันแรงงานไทยที่ลักลอบทำงานในเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายหรือว่าผีน้อยเนี่ยนะคะมีจำนวนกว่าแสนคนย้ำเตือนคนไทยที่ต้องการไปทำงานในเกาหลีใต้ขอให้เดินทางไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมการจัดหางานอย่าหลงเชื่อคำชักชวนเข้าไปทำงานอย่างผิดกฎหมายเพราะจะทำให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการทำได้ยากไม่มีประกันสุขภาพถูกเอาเปรียบในเรื่องของค่าจ้างและต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนางสาวรัชดากล่าวว่ารัฐบาลโดยกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศแจ้งเตือนคนไทยในเกาหลีใต้ที่เข้าเมืองผิดกฎหมายให้ไปรายงานตัวกลับไทยโดยสมัครใจนะคะถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หลังทางการเกาหลีใต้เปิดให้รายงานตัวมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาโดยสามารถรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือผ่านออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮโคเรีย ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ พร้อมกับเอกสารประกอบก็คือพาสปอร์ตใบแจ้งการเดินทางและบัตรโดยสารเครื่องบินสำหรับผู้ที่ไปรายงานตัวภายในระยะเวลาที่กำหนดจะได้รับการยกเว้นค่าปรับจำนวน สามสิบ ล้านวอนหรือประมาณ แปดแสน บาทไทยเนี่ยนะคะและอาจเดินทางกลับเข้าเกาหลีใต้ได้อีกหากไม่ไปรายงานตัวภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยจะต้องชำระค่าปรับและจะถูกเพิ่มความเข้มงวดในการเดินทางกลับเข้าเกาหลีใต้ค่ะ จเรตำรวจแห่งชาติรับลูกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงตรวจเข้มด่านตำรวจทั่วประเทศ พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลห้วยขวางตั้งด่านรีดเงินนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันจนเป็นเหตุให้มีการดำเนินคดีตำรวจชุดดังกล่าวสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างรุนแรงว่า ตามที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้จเรตำรวจแห่งชาติหรือจตช.ลงตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการให้เด็ดขาดนะคะทั้งวินัยอาญาและปกครองขณะนี้ตนได้มีหนังสือสั่งการให้พลตำรวจโทวรัชชัยศรีรัตนวุฒิหัวหน้าจเรตำรวจจัดทีมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวพร้อมสั่งการให้กองตรวจราชการ หนึ่งถึงสิบ จัดกำลังออกสุ่มตรวจการตั้งด่านตรวจของตำรวจทั่วประเทศค่ะพลตำรวจเอกวิษณุกล่าวด้วยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เคยมีข้อสั่งการในการกำหนดมาตรฐานการตั้งด่านตรวจของตำรวจไว้อย่างชัดเจนตามหนังสือสั่งตำรวจนะคะที่ ศูน ศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดสองสอง ทับ หนึ่งห้าเจ็ดสอง ลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการตั้งด่านตรวจ จุดตรวจ และจุดสกัดป้องกันปราบปรามอาชญากรรม โดยการตรวจจะลงพื้นที่สุ่มตรวจสอบด่านตรวจต่างๆ โดยเฉพาะสิ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับคือ การแต่งกายแสดงตัวของตำรวจที่ชัดเจน การติดตั้งกล้องบอดี้แคมติดตัวเจ้าหน้าที่เพื่อบันทึกภาพ และเสียงให้เกิดความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ที่สำคัญนะคะก็คือการตั้งด่านตรวจเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและสังคมหรือไม่ มีการอนุมัติการตั้งจุดตรวจ ซึ่งเป็นอำนาจของผู้บังคับการขึ้นไปในการอนุมัติหรือไม่อย่างไร หากจุดตรวจไหนไม่มีมาตรฐาน มีการเรียกรับผลประโยชน์ จะมีการลงโทษผู้บังคับบัญชาและหัวหน้าสถานีตำรวจที่ปล่อยปละละเลย ไม่ใส่ใจในการตรวจสอบควบคุมดูแล และผู้บังคับการตามลำดับ หากไม่มีมาตรการควบคุมกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด โดยให้รายงานผลภายใน สิบห้า วัน พร้อมระบุการตั้งด่านตรวจมีจุดประสงค์เพื่อลดอาชญากรรมสร้างความมั่นใจ เป็นที่พึ่งให้ประชาชน แต่ถ้าตั้งด่านตรวจแล้วกลับสร้างปัญหาและสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน ตำรวจที่ตั้งด่านและหัวหน้าหน่วยต้องรับผิดชอบค่ะ ทั้งนี้ตนจะลงพื้นที่สุ่มตรวจด่านต่างๆทั่วประเทศด้วยตนเองด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News